สามราศีมีเกณฑ์ได้รับโชคแบบจัดหนักจัดเต็ม ราศีสิงห์ดวงการเงินตอนนี้ค่อนข้างดี มีเงินเข้ากระเป๋าตลอด เรียกได้ว่าตอนนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงมากๆ สำหรับชาวราศีสิงห์ และเรื่องโชคลาภบอกเลยว่ามีโอกาสได้มาแบบที่คุณไม่คาดหวัง และมีโอกาสมากที่สุดใน สิบสอง ราศีด้วยราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีโชคเรื่องการเงินและโชคลาภยาวๆ ไปถึงประมาณปี หกห้า กันเลยทีเดียว แต่ถึงแม้จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนับจากนี้ ก็ต้องขอเตือนให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย เพราะตัวคุณเองก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้การเงินโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ดีมั่นคง แต่ถ้าอยากให้มีเพิ่มขึ้นอีกก็ขอแนะนำให้ไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูบ้าง สายมูเตลูเชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะคลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้รับแผ่นทองเสริมดวงวัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 